สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายท้ายสุดสำหรับวันนะคะ เรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณมากันที่วันสุดท้ายวันเสาร์นะจ๊ะ ในเดือนนี้มาดูซิว่า 1-16 นี้นะคะ กรกฎาคมมาดูซิว่าความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตกอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โดยเป็นไกด์ไลน์ในชีวิตก็ได้ไพ่ใบแรกของคุณอาจารย์เปิดมาให้แล้วนะคะ การมีมิตรภาพดีๆ Two of Cups มันขึ้นมาเป็นพลังงานหลักเลย Two of Cups การมีมิตรภาพดีๆ การที่ได้ร่วมงานกับคนที่อายุน้อยกว่าก็เป็นไปได้ มีความรู้สึกถึง ช่วงนี้ถ้าร่วมงานกับใครมีความลงตัวเป็นอย่างมาก มีความรู้สึกถึงการเอื้ออำนวยกับการทำงาน ความรู้สึกที่ดีๆยังมีอยู่ ทั้งๆที่อดีตที่ผ่านมาเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยมีความปลอดภัย มีความรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย มีความรู้สึกกังวลใจหลายๆด้าน แต่ด้วยความที่ถ้าคุณปรับตัวปรับใจ คุณอาจจะได้ร่วมงานกับคนที่อายุน้อยกว่า หรือร่วมงานกับคนที่มีตำแหน่งใหญ่กว่า เป็นการร่วมงานที่สานสัมพันธ์กันเกื้อหนุนจุนเจือกันได้ไปในทิศทางที่ดีนะคะ แต่ว่าพลังของอีโก้ของคุณน่ะอย่าคิดว่าเราเก่งอยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นการที่เราร่วมงานกับใครก็ตามฟังคนอื่นบ้างนะคะ อารมณ์ของคุณน่ะเป็นคนที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเรียกว่าบางทีก็ไม่มีจุดศูนย์กลาง พีคอารมณ์ไม่มีตรงกลาง หาความตรงกลางในอารมณ์ด้วย ค่อนข้างจะบางครั้งหงุดหงิดอยู่เหมือนกันในอารมณ์ความรู้สึก เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายประมาณนั้นเหมือนไบโพล่าเลย การงานที่ไปได้เรื่อยๆ แต่มันก็มั่นคงดีนะคะ ระวังเรื่องของการเงินอาจจะเข้าซ้ายออกขวาเข้าขวาออกซ้าย การจับจ่ายใช้สอยอย่าง อยากได้อะไรก็ซื้ออะไรประมาณนั้นอ่ะ คือบางทีการเงินไม่ได้เรื่องสำคัญไม่มีตังค์แต่ฉันอยากได้จะก็จะซื้อประมาณนั้นชอบของสวยๆงามๆชอบจับจ่ายใช้สอยประมาณนั้นนะจ๊ะ ในความสัมพันธ์คุณอาจจะได้ร่วมงานคุณอาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งใหญ่โตก็เป็นได้ชอบสั่งชอบ control คนอื่นซึ่ง The Emperor หรือคุณอาจจะเจอคนประเภทนี้ก็ได้เจอเจ้านายที่บงการชีวิตคือสั่ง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 อย่างเดียวประมาณนั้นเราเป็นผู้ปฏิบัติเราเป็นผู้น้อยก็ต้องทำตามเขาสักหน่อยแล้วกันนะคะชีวิตคุณมีความมั่นคงดีนะคะ ระวังเรื่องของ เรื่องของอารมณ์คุณนั่นแหละดีๆเป็นหลักอย่าเอาแต่ใจตัวเองมากนักอย่างที่บอกนะคะ นอกนั้นไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ มีคนที่จะอาจจะมีคนอายุน้อยๆ ตอนนี้มีคนไหมคุณอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่ามีคนอายุน้อยๆมาขอโอกาสอยากพัฒนาเขารู้สึกดีๆกับคุณอะเขารู้สึกเห็นคุณเป็นแบบดีอะและคุณก็รู้สึกดีกับเขาในความรักความสัมพันธ์มี Two of Cups เข้ามาด้วยแบบนี้ในความรักนะคะ คุณอาจจะเริ่มความรู้สึกใหม่ๆกับใครสักคนซึ่งคุณก็ชอบเขาเขาก็ชอบคุณด้วยเป็นเด็กกว่าคุณประมาณนั้น นะคะแต่คุณเองอ่ะมีช้อยเยอะคุณเป็นคนช่างเลือกวันเสาร์เลือกเยอะเลือกมาก เป็นคนที่พออะไรที่ไม่ได้ดั่งใจถ้ามันไม่โอเคกับคุณเนี่ยคุณก็จะไม่เอานะคะ อาจจะมีคนเก่าๆคนเก่าๆคนรักเก่าคนรักแก่คนรักอายุน้อยกว่า จะมีคนกลับมาในความสัมพันธ์หรือเขาอาจจะยังวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่ในชีวิตเช่นอยู่ในที่ทำงานเดินสวนกันไปเดินสวนกันมาก็เป็นไปได้มันไม่มีอะไรได้ดั่งใจคุณนักในความรักอ่ะขอดูซิเขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาค่อนข้างเครียดแล้วอดทนกับความสัมพันธ์นะคะคนคนนี้อยากถามว่าเขาคิดยังไง คือเขามองว่าอยากเริ่มต้นใหม่กับบางสิ่งบางอย่างที่กำลังหาข้อตกลงระหว่างกันการมองถึงข้อตกลงข้อจำกัด เพราะว่าเขาคิดว่าในความรักที่ผ่านมาเขาเป็นคนที่ต้องอดทนต้องปรับตัวมันมีความคิดเห็นที่ค่อนข้างขัดแย้งกันมากๆถ้าถามว่าอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณไหมก็อยากแต่ว่าการเริ่มต้นใหม่นั้นต้องมีความชัดเจน กับความสัมพันธ์ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ไปเลื่อนรอยหาความเป็นอะไรกันเป็นเพื่อนก็ไม่ใช่เป็นแฟนก็ไม่ใช่เป็นคู่รักก็ไม่ใช่สถานะไม่มีประมาณนั้นคุณล่ะคิดยังไงกับเขาคะ The Devil คุณมีครอบครัวแล้วหรือเขามีครอบครัวหรือใครบางคนที่ มีครอบครัวแล้วคุณเองอยากได้ความรักที่เป็นอิสระอิสระที่จะรักอิสระในการทำอะไรก็ตามอย่าผูกมัดอย่าผูกมัดกัน เป็นความรู้สึกที่มันต้อง เหนื่อยมันต้องเหนื่อยมันเจ็บมีใครบางคนมีความรักลับๆรู้กันอยู่สองคนคุยกันอยู่สองคนไม่ได้ให้ใครรับรู้นะคะมันเจ็บอยู่ในใจลึกๆบางทีคุณคิดว่าการที่คุณวิ่งตามใครสักคนหรือทำอะไรเพื่อใครสักคนคุณเหนื่อยคุณอยาก เริ่มต้นกับตัวเองใหม่ๆบ้างแล้วคุณรู้สึกว่าอยากเดินออกไปจากจุดนี้แล้วที่ผ่านมาเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่เข้าใจค่อนข้างจะมีปัญหาค่อนข้างจะขัดแย้งกันอย่างมาก ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะแนวโน้ม การรอคอยความนิ่งเฉยใครคนหนึ่งทำให้คุณต้องเสียใจและคุณต้องตัดสินใจแล้วบางคนบล็อกกันไปแล้วบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกโทรศัพท์ คุณอาจจะอยากเริ่มต้นใหม่หรือการตัดสินใจเดินไปข้างหน้าเพื่อ หาข้อยุติในความสัมพันธ์ก็ได้บางคนอยากจะจบความสัมพันธ์กับอารมณ์ที่เหนื่อย อารมณ์ที่แย่นะคะแต่ถ้าการที่จะกลับมาการขอโทษนะคะอาจารย์เจออะไรบางสิ่งบางอย่าง ขอโทษที โอเค อ่ะ เดี๋ยวก่อนอาจารย์ แมวน้อยมีแมวน้อยอยู่ที่ขา ในบางสิ่งบางอย่างมันทำให้คุณต้องเสียใจถามว่าเสียใจเสียดายผิดหวังไหมใช่รู้สึกแบบนั้นคุณอยากได้อะไรที่มันเติมเต็มกันได้ แต่คุณเติมเต็มเขาได้ แต่เขาไม่เติมเต็มให้คุณเลยมองถึงความรู้สึกที่ยังรักกันอยู่แต่ความรักนี้มันเป็นความรักที่เริ่มหยุดนิ่ง เริ่มไม่พูดไม่จา เริ่ม รักกันชอบกันน่ะแต่การรักกันชอบกันนั้นน่ะมันค่อนข้างจะทำให้ความสัมพันธ์นี้ ไม่มีใคร มีความสุข อีกฝ่ายหนึ่งต้องการ บางสิ่งบางอย่างแล้วไม่สามารถเติมเต็มนะคะ มีการคุณต้องตัดสินใจแล้วค่ะว่าในความสัมพันธ์นี้คุณจะทำยังไงแต่ตอนนี้คุณเองเนี่ยก็นิ่งเฉยแล้วล่ะก็นิ่งเฉยกับอะไรหลายๆอย่างแล้วเฝ้ารอคนใครคนหนึ่ง ที่จะมีคุณอาจจะอยากได้รักที่ดีๆรักที่มีความมั่นคงแล้วสามารถมองกันไปถึงความรักระยะยาวๆนะคะ มีคนอาจจะอยากเดินทางนะรักครั้งนี้ คุณอาจจะคุยกับราศีมังกรราศีเมษ ราศีมังกรราศีเมษ ราศีสิงห์ราศีตุลราศีพฤษภ ราศีเมถุน นะคะโอเคไหม แล้วความสัมพันธ์จะเป็นยังไงในอนาคตต้องตัดสินใจแล้วค่ะบางสิ่งบางอย่างคุณต้องตัดสินใจด้วยตัวคุณเองอย่าระละรังเพราะว่าไพ่ของการเสียถึงคุณจะเสียใจในการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่คุณต้องทำแล้วขอไพ่แนะนำ5ใบค่ะ ให้กับเสา The Hermit การลองมาคิดทบทวนว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าเรารู้สึกไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยถึงการกลับไปนั้นจะยังความทุกข์ รักก็เจ็บไม่รักก็เจ็บ การตัดสินใจบางทีคุณอยากจะหยุดนิ่งเพื่อคิดหาทางออกให้กับความสัมพันธ์นี้ค่ะการหาทางออกแล้วตกลงกันด้วยปัญหาหรือบางคน จบกันไปแล้วบางคนจบกันไปแล้วเลิกลากันไปแล้วแต่ยังคงมีคนอยากได้โอกาสในความสัมพันธ์อยากได้โอกาสอยากให้ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นคุณก็ได้ไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้สลับกันได้ในบางช่วงนะคะ การรอคอยคุณรอคอยใครบางคนรอคอยคนที่ทำให้คุณต้องเจ็บปวดนั่นแหละไพ่แนะนำว่าการตัดสินใจใดๆก็ตามอย่าคาราคาซังกับปัญหาค่ะบางสิ่งบางอย่างคุณต้องพูดออกไปในความต้องการของคุณเอง การที่พูดการที่เราบอกในความต้องการของเราเองมันจะได้ชัดเจนกับสิ่งที่เป็นอยากอยู่ก็โคอยู่อยากไปก็ไปคือจะได้ชัดเจนไม่ได้กะลากะซังแบบนี้ไม่ใช่มันไม่รู้จะไปในทิศทางใดไม่รู้จะทำยังไงเพราะฉะนั้นมันสร้างความทุกข์ ต่างคนต่างอยากถ้า ต่างคนอยากได้ความชัดเจนก็พูดกัน ให้มันชัดเจนไปเลยว่าในความสัมพันธ์นี้เราจะมีข้อตกลงกันไหมจะตกลงว่าจะเลิกกันตกลงว่าจะไปต่อตกลงว่าจะให้โอกาสกันไหมไม่ใช่นิ่งเฉยคุณรู้สึกแบบนั้นมันทำให้เจ็บนะในความสัมพันธ์แบบนี้น่ะค่อนข้างจะทุกข์ทรมานกับความสัมพันธ์แบบนี้อยู่นะคะ คิดมากเครียดจิตตกนอนไม่หลับวิตกกังวล ใครเป็นคนเจ้าชู้จ๊ะเสา ใครเป็นคนเจ้าชู้บางครั้งมันมีคนที่พยายามจะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้แต่อีกฝ่ายไม่ให้ความร่วมมือเลย หรือรักครั้งนี้ระวังเรื่องของการเงินระวังเรื่องของผลประโยชน์ เขาอาจจะรักคุณด้วยผลประโยชน์หรือคุณอาจจะรักเขาเพราะผลประโยชน์เงินทองการ support กันใดๆก็ตามการงานการเงินหรือยังต้องเกื้อหนุนจุนเจือกันในเรื่องของผลประโยชน์สิ่งสำคัญรักไม่มีแต่ยังมีเงินมีทองมีผลประโยชน์ที่การงานที่ต้องมาเกี่ยวข้องมาเลยตัดความสัมพันธ์นี้ได้ไม่เด็ดขาดมันเป็นความร้ารังที่คิดแล้วว่ามันจะต้องไปในทิศทางใดประมาณนั้นนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ